สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอเสนอ ข้าวเหนียวดำเปียก มะพร้าวอ่อน และลำไยนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็มีข้าวเหนียวดำ ลำไยมะพร้าวอ่อน น้ำตาล และก็แป้งข้าวโพด นะคะ เราจะ มาทำกัน ว่าทำอย่างไรให้ ข้าวเหนียวเปียกของเราเนี่ยลำไยอร่อยและกรอบเพื่อนๆคะเราจะต้ม ข้าวเหนียวจนเม็ดบาน ดีแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้ เม็ดของ ข้าวเหนียว นะคะ เขาจะเป็นเม็ดที่ค่อนข้างแข็งนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ยางของข้าวประเภทนี้จะไม่ค่อยมีนะคะ เพื่อนดูนะคะ มันจึงจำเป็นให้เราเนี่ยต้องเติม แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ เพื่อนๆคะในเมื่อใส่แป้งแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องรีบคนนะคะ เขาจะเหนียวอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ จะเหนียวแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนนะคะ แล้วจากนั้นนะคะแป้งสุกแล้วเนี่ย เราจึงจะเติมน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆจะเผลอไปใส่น้ำตาลก่อนแป้งนะ นี่จะเห็นแบบนี้นะคะ แป้งข้าวโพดเราจะใส่ไม่เยอะนะคะประมาณช้อนเดียว นะคะ หลังจากแป้งสุกแล้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลที่เราเตรียมไว้ นะคะ หวานมากหวานน้อยนี่เพื่อนต้องชิมเองเลยนะคะ เพราะว่าจะกำหนดว่า ข้าวเท่านั้นเท่านี้และแป้งอะไรอย่างเงี้ย นะคะเราเป็นขนมไทยเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วก็ทำทานเอง นะคะตามชอบ ให้เดือดสักครู่นะคะ เพราะว่าเราจะต้องไม่ให้ ขนมของเราเนี่ยคืนตัวนะคะ คำว่าคืนตัวหมายความว่าพอเช้าขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นน้ำ นะคะเราต้องต้มเขาต่อหน่อยนึง นะคะ หลังจากน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมมะพร้าวอ่อนก่อนเลยนะคะ เติมมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็คน นะคะให้ความหอมของมะพร้าวเนี่ย กระจายทั่วๆก่อนนะคะ เราจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนไปก่อน ทีนี้วิธีการนะคะสุดท้าย นะคะ ให้เพื่อนๆได้ปิดไฟ นะคะ ปิดไฟแล้วเนี่ยให้ขนมของเรา นะคะหรือข้าวเหนียวเปียกของเราเนี่ยนะคะ มีความเย็นลงไประดับหนึ่ง นะคะคนให้เขาเย็นลงไประดับหนึ่ง ไม่ร้อนมากนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอา ผลไม้ นะคะในที่นี้เราข้าวเหนียวเปียกลำไยแล้วก็ลำไยใส่เลยค่ะ นะคะ พอลำไยใส่เนี่ยเพื่อนคะ ไม่ต้องคนนะคะ เอาไว้อย่างนี้นะคะประมาณ5นาทีหรือ10นาที เราค่อยมาตักเสิร์ฟ นะคะเพราะว่า ถ้าเราคนเนี่ย นะคะเขาจะเป็นน้ำ นะคะแบบนี้ใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆคะนี่พอ เราใส่ลำไยไปนะคะเพื่อนๆเห็นว่าเนื้อลำไยของเราเนี่ย ดูน่าทานมากนะคะ เพื่อนๆคะ ข้าวเหนียวดำเปียกลำไย มะพร้าวอ่อนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าทานมากค่ะ ที่แน่ๆอร่อยจริงๆค่ะเพื่อน เพื่อนๆสายหวานลองทำทานนะคะไม่ยาก นะคะ ต้องการให้ลำไยหวานกรอบ ใส่ตอนที่บอกเลยนะคะปิดไฟ พักไว้ประมาณสัก 3-4 นาทีแล้วค่อยใส่ลำไยแล้วไม่ต้องคนนะคะ พอหลังจากนั้น นะคะค่อยไป ตักออกมาทานได้เลยเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ เมนูใหม่ๆอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ